รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่ง ดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ Hilux Revo GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
พี่
ครับผม
ครับผม
จะกินอีกนานไหมครับพอดีว่าตากล้องเขาเริ่มถ่ายแล้ว
อ๋อ นี่เอามาเสิร์ฟเหรอครับเนี่ยโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
อันนี้พี่ทำงานอยู่ที่นี่เหรอฮะ
ใช่ครับมันเป็นคนเก็บเงาะครับวันนี้
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแขกรับเชิญเรา
เดี๋ยวเราเองสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กับเชิญเราเองวันนี้
ใช่แล้วก่อนอื่นสวัสดีคุณผู้ชมพร้อมกันก่อนดีกว่า
ใช่แล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ
ไลฟ์สไตล์ไทยแลนด์
ครับอยู่กับผมยศนัชรุตถาพรทองศรีครับ
ผมฟิวณัฐกรตุลยานิสกะครับ
ใช่แล้วครับและนี่ก็คือแขกรับเชิญในเทปนี้ของเรานั่นเองเฟียส
ถูกต้อง
ศิริวุฒิครับ
ครับสวัสดีครับ
จะรักแค่เธอคนเดียวไม่เลี้ยวไปมองใคร รักตลอดไปใจทั้งใจมันมีแค่เธอ ต่อให้ได้พบเจอกับใคร ไม่มีวันนอกใจเธอไม่ทำให้เธอต้องเสียน้ำตาจะ
โอ้โหนี่ขณะที่เรานั่งกินกันอยู่ เขาทำหน้าที่นะไปเดินเก็บเงาะมาเรียบร้อย
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกก่อน ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนลุงนึง
สวนลุงนึง
จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอนาสารนะครับ
ครับผมบรรยากาศก็อย่างนี้เลยฮะร่มรื่
ถูกต้อง
นเต็มไปด้วยบรรยากาศของเงาะเต็มไปหมดเลย เดินเก็บได้เดินชิมได้แถมกับใกล้ริมน้ำแบบนี้ด้วย
ใช่ บรรยากาศดีๆ นั่งตรงนี้
ใช่
ดูโอ้โหสบายมาก
จริงๆในฐานะที่เฟียสเองก็เป็นคนใต้ด้วยเหมือนกัน
ถูกต้อง
อยู่ที่จังหวัดอะไรนะ
อยู่ที่ทุ่งส่งครับนครศรีธรรมราชครับ
แล้วปกติที่ทุ่งสงเนี่ยมีแบบสวนงสวนเงาะอะไรแบบนี้บ้างไหม
มันก็มีครับแต่ไม่ขึ้นชื่อเท่านาสารครับเงาะนาสารจะขึ้นชื่อมากที่ทางใต้ ผมเองอยู่ใต้ก็ยังไม่เคยมานาสารเลย
ไม่เคยมาที่นี่เลย
ไม่เคยครับมา
แสดงว่านี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกที่มาที่นาสารแล้วก็มาที่สวนเงาะแบบนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะพาหนุ่มใต้คนนี้เนี่ยเที่ยวใต้ด้วยกันเอง
ใช่แล้ว
นะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่สวนลงนึงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเดินไปชมบรรยากาศเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเงาะก่อนรวมไปถึงเรื่องของวิธีการเก็บด้วย
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง ใช่วิธีการดูวิธีการแยก ดูยังไงให้เงาะโรงเรียนแห่งนี้เป็นเอกชนกับรัฐบาลฮะ
ครับ
เราจะ
ใช่
ไม่มี
ไม่เกี่ยว
เราก็คับไปเรื่อยเราก็
นี่เราก็งงแล้วเนี่ย
เคลิ้ม
คือในหัวเนี่ยตอนนี้คิดถึงเงาะแหละอยากกินเงาะเพิ่ม
อ๋อตรงนี้ยังไม่พอเดี๋ยวเราไปเด็ดจากต้นอีกเลย
เราจะให้เฟียสได้แบบว่าลองเก็บเงาะดูลองดูเงาะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงอะไรไงกันบ้างแต่ว่าจากที่เมื่อกี้ลองกินทุกอย่างเรียบร้อย หวานทุกลูก
ถูกต้อง
หวานทุกลูกดูดีทุกลูกเลยคุณผู้ชมฮะพูดขนาดนี้แล้วอดใจไม่ไหวแล้วแหละงั้นเราไปเก็บจากต้นกันเลยดีกว่า
ไปเลยครับ
ชิมสดๆเลยดีกว่านะ
ใช่แล้ว
เอานี่ไปด้วยเอานี่ไปด้วย ไม่มีที่ใส่ไม่มีที่ใส่ เอาละคุณผู้ชมฮะก่อนที่เราจะเดินชมสวนกันเราขาดคนนี้ไม่ได้เลยครับสวัสดีพี่ก้อยก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของสวนนั่นเองนะฮะให้พี่ก้อยเนี่ยพาเดินชมรอบๆเลยไหมฮะว่าแบบจุดที่เงาะเยอะมากๆแต่ว่าเยอะทุกจุดเลยใช่ไหมฮะ
จริงๆไม่ต้องมองไกลเงยนิดนึง
เงยก่อนเงย
แค่เงยนิดนึงเต็มหมดเลย
สวยมากแดงสวยมากและดูผลแบบสวยงามรสชาติหวานมากๆเลยงั้นเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปพูดคุยกันไปดีกว่านะฮะพี่ก้อยปกติแล้วในสวนอย่างในสวนแห่งนี้เองครับมีปลูกเงาะ พันธุ์อะไรยังไงบ้างครับ
ที่ในสวนนะคะก็จะมีเงาะโรงเรียนเป็นหลักเงาะโรงเรียนก็จะเป็นเงาะที่ขึ้นชื่อที่สุดแล้วของอำเภอบ้านนาสารแล้วก็เราก็จะมีเงาะสีทองบ้างบางส่วนเงาะสีทองเนี่ยเราปลูกไว้เพื่อส่งเข้าโรงงานที่เขาทำผลไม้กระป๋องค่ะแต่มันเงาะโรงเรียนเนี่ยมันจะเป็นผลไม้ที่นิยมบริโภคอยู่แล้วก็จะใช้พันธุ์เงาะโรงเรียนเป็นหลักนะคะ
นี่
นี่เล่นมายากลนะฮะ
ผมบอกน้องกระลอกให้ถอดมาให้หน่อย
สุดยอดมากอย่างต้นที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับเป็นสายพันธุ์อะไรครับ
เป็นสายพันธุ์เงาะโรงเรียนค่ะ
แล้ววิธีการสังเกตเงาะโรงเรียนกับเงาะสีทอง
เงาะโรงเรียนจะผลกลมผลค่อนข้างกลมแล้วก็ปลายขนเขียวค่ะแล้วก็เนื้อในก็อย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อในก็โอ้โหสวยมาก
ค่ะถ้าทานก็คือจะร่อนกรอบ
เนี่ยเนื้อก็จะร่อนๆหยิบออกมาง่ายๆ
คนนี้ไม่ได้อีกแล้ว
อ้าวเงาะพี่ลูกเก็บมา
วิวไปตรงไหม
ตรงพี่บอกว่าตรง
ตรงแปลว่าอะไรพี่
ตรงแปลว่าตรงนั่นแหละ อุ้ยอีกนิดนึง
ไม่ต้องเอาอีก
เขาบอก
เออ
อ่ะฟิล
อุ้ย
ไม่ได้และอย่างที่บอกว่าเขียวๆที่คนใต้กินนี่เขียวประมาณไหนยังไงฮะ
เดี๋ยวพี่เชียร์ดูนะนี่เขียวประมาณนี้
นี่ฮะ
ครับอันนี้ก็กินได้แล้วลองได้เลย
งั้นเดี๋ยวฟิลลองกินซะหน่อยดิฟิลฮะ
โอ้ย
ไม่ใช่
คนใต้เรียกชุกได้ทั้งชุกได้ทั้งชุกแอบทำเป็นไม่เข้าใจ
ไม่รู้เรื่องส่วนมากจะอยู่ที่กรุงเทพ
โอเค
เนื้อมันก็ดูได้แล้วนะดูพร้อมกินมากเลยนะ
ครับ
กรอบ
แต่สีแดงจะฉ่ำน้ำกว่าครับ
ใช่เนาะ
ชอบแบบนี้มากกว่า
แล้วแต่
อ๋อใช่
ก็อย่างนี้
ก็จะได้กินแบบนั้น
แต่อยากกินความสุขทุกระดับก็ต้องมาที่สวน
ครับหลังจากที่พวกเรานะฮะได้ลองเงาะโรงเรียน
ครับผม
ทั้งเขียวทั้งแดงและเดี๋ยวต่อไปเราเป็นเงาะสีทองครับ
อ่ะไปพี่ก้อยทางไหนฮะ
ไป ทางนี้เลยครับ
ทางนู้นเลยฮะ
แต่เดี๋ยวพิธีกรจะเหลือแค่นี้เพราะผมจะไปร่อนนำนี้แหละผมจะไปกินเงาะของผม
เฮ้ย
นี่เราอยู่ตรงใต้ต้นเงาะสีทอง
ใช่ผลมันดูโตกว่าเยอะเลย
ใช่ครับ
จะดูกลมทรง
ดูโตกว่าดูกลม
กลมโต
สวย
กว่าสวยกว่า
เนี่ยแต่ว่า
ใช่
ออกมาเหมือนไข่เลยอะ
ปอก
เนียนนุ่มเนียนนุ่ม
เนียนนุ่ม
แล้วมันร่อนมากเลยอ่ะคือเนื้อแบบ
เนียนนุ่มเนี่ย
แกะง่าย
ใช่
ตัวเนื้อมันไม่ค่อยติดเม็ด
ใช
เท่ากับ่เงาะโรงเรียน
อันเนี้ยมันก็จะไม่ร่อนแต่ว่ามันเนื้อหนานุ่ม
เนี่ย
ใช่
เออ
น้ำหนักดีสำหรับเกษตรกรนะปลูกเข้าโรงงานน้ำหนักดีกัน
เงาะโรงเรียนเอวดีกว่าใช่ไหมครับร่อนกว่า
ใช่ ร่อนกว่า
ร่อนกว่า
เนื้อดีแต่ไม่ค่อยหวานเลยเข้าใจแล้วทำไมถึงทำเงาะกระป๋อง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใช่ ถูกแต่
อันนี้มีเล็กโตบาซิลัสด้วยครับ
เดี๋ยวกินได้ไหมฮะ
อันนี้คือธรรมชาติแล้ว
นี่
อืม
ธรรมชาติลงโทษ
ธรรมชาตินี่ธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษ
แล้ว <laughs> เอานี่ครับเอานี่อ่ะ
โอ้
นี่
บางคนก็อยากจะเป็นรจนาขึ้นมานะมานี่
อืม
รู้สึกว่ามามีความสุขมากเลย
จริง
อยู่
ทำไมครับ
เดินเนี่ยไล่เก็บเงาะเดิน
ชิลมากเลย
อ๋อ
ดูสวนดูน้ำ
พี่ยศอย่าเพิ่งแกะ
ถ้าอยู่ทั้งเดือนเบาหวานขึ้นแน่เลยผมว่าเหมือนนักท่องเที่ยวอะครับที่มาที่นี่ครับ
ใช่
ครับ
เขาสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
อาจจะมาช่วยพี่เก็บเงาะก็ได้ อยากกินต้นไหนก็คือเก็บเองแล้วก็มีให้พักผ่อนอาหารการกินนะจะมาทำเองหรือว่าจะซื้อมากินเองก็ได้แล้วแต่ถ้าเรามีเวลากันเยอะๆก็คือมาใช้ชีวิตได้เลยอยากแบกเงาะก็ได้แบก
โอ้ โอ้
อยากปีนเงาะก็ได้ปีน
ได้หมด
อยากจะกระโดดน้ำคลองก็โดด แต่ว่าที่พกมาก็คือการต้องดูแลตัวเอง
ครับ
บางทีเจ้าของสวนเขาก็ต้องไป
ก็คือ
ทุบเงาะมั่งนู่นนี่มั่งก็คือ
อ๋อ
ก็ยังดำเนินธุรกิจของเขาอยู่
ภาษาใต้เขาเรียกว่าปล่อยท่องเลย
ปล่อยเต็มที่เลย
ปล่อยเต็มที่อยู่
ปล่อยตามสบายเต็มที่เลยอยากจะอยู่ยังไงแต่ขอให้ปลอดภัย
ใช่
ใช่
ดูแลตัวเองให้มีความสุขแล้วก็
ฮะ
ครับ
ปลอดภัยพอ
เผื่อใครอยากจะตามเรามา
อยากตามเรามาก็1
ครับ
ปีก็จะมี1 ครั้ง
ครับ
ก็ต้องดูช่วงเวลานะติดตามทางเพจก็ได้เพจสวนลุงหนึ่งสวนสร้างสุข
ครับ
อ๋อ
เบอร์ก็ 081 536 7700 นะคะ
ครับ
แล้วถ้าใครอยู่ไกลไม่ได้มีโอกาสมาก็สั่งซื้อออนไลน์
ขอบคุณพี่ก้อยมากๆเลยที่ได้พามาชมเกี่ยวกับเรื่องของเงาะ
ครับ
เงาะ
วิธีการแยกวิธีการดูต่างๆนานาด้วยแล้วรวมไปถึงการได้ชิมแบบสดๆแบบนี้จากต้นด้วยขอบคุณมากๆ
ครับ ใช่ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
เลยคร
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ับ
ครับ
ครับ
และที่ต่อไปนะฮะที่เราจะไปกันครับเป็นที่ที่เรียกว่าสุราพื้นเมือง
อืม
เล่าชุมชนที่แบบว่าอันนี้ถือว่าเราเป็นความรู้แล้วกัน
ใช่นะฮะ
เดี๋ยวเราจะพากันไป
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงเราจะได้เรียนรู้อะไรจากที่นั่นบ้างเดี๋ยวต้องติดตามกันนะวันนี้ขอบคุณพี่ก้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
ครับ ใช่ ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ับ